สวัสดีครับผู้ชมผู้ฟังนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะครับก็ ผมอาจารย์ดร.อิศราคงมีนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในช่วงนี้เนาะ สำหรับคืนวันนี้นะครับผมอัดรายการเนี่ยเป็นคืน วันก่อนเลือกตั้ง66นะครับเพราะฉะนั้นก็คือวันที่13เนาะ แล้วก็เลือกตั้งกันวันที่14เดือนพฤษภาคมนะครับก็ คืนก่อนวันเลือกตั้งเขาก็เรียกว่าคืนหมาหอนนะมันไม่มีภาษาอังกฤษตรงตัวนะ Howling Dog Night อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ อันนี้ก็ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษแต่อย่างใดนะคืนวันหมาหอนก็ ที่อ่านมาก็เป็นเรื่องของแบบว่าทำไมเขาถึงเรียกคืนหมาหอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นคืนที่แบบว่ามันมีเขาของความ มีพิรุธอะไรอย่างเงี้ยมีการที่จะมีการซื้อเสียงในวันคืนนี้เนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการให้ประชาชนถ้าเกิดมันมีการซื้อเสียงอะเนาะ เขาต้องการให้ประชาชนที่หัวคะแนนเขาจ่ายไปให้เนี่ย ก็ จะได้จำพรรคนั้นเบอร์นั้นอะไรได้นะวันนั้นนะเป็นจุดเปลี่ยน ในการเลือกตั้งในวันถัดไปได้เพราะนั้นมันก็จะมีการเดินหัวคะแนนก็จะเดิน จ่ายเงินกันว่างั้นเถอะ หรือให้ของอะไรประมาณนี้เนาะหมามันก็หอนไปหอนเห่าอะไรก็ว่าไปเขาก็เลยเป็นที่มาของคืนหมาหอนนี่ก็ อ้างอิงจากในเว็บไซต์ที่ไปอ่านมานะครับก็อาจจะมีอย่างอื่นก็อาจจะเป็นได้นะความหมายแบบอื่นหรือที่มาที่ไปแบบอื่นแต่ว่าผมก็อ่านมาจากซอสเดียวซอสก็คือแหล่งที่มานะครับ ที่เดียวเนาะ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งหรือไม่ได้พูดเรื่องของการใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษอย่างเช่น วันเลือกตั้งก็คือ election day อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่นะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของนิยาย มันเกี่ยวอะไรกันนี่ ก็ไม่มีอะไรผมอยากพูดสักอย่างนะ ก็ วันนี้เป็นเรื่องของนิยายนะครับนิยายที่จะพูดถึงวันนี้เป็นเรื่องนิยายที่เพิ่งอ่านจบล่าสุดนะครับชื่อเรื่องภาษาอังกฤษชื่อเรื่องว่า Broadcast นะครับ Broadcast ก็คือออกอากาศใช่ไหมแต่ว่าพอเวลาเขามาตั้งชื่อภาษาไทยก็คือเรื่องโปรดฟังให้จบนั่นเองนะครับคราวนี้ มันเป็นเรื่องราวยังไงก่อนที่เราจะมารู้เรื่องราวนะเราก็จะมารู้จักของนักเขียนก่อนนะครับนักเขียนเนี่ยมีชื่อว่ามินาโตะคานาเอะนะครับก็หลายคนก็รู้จัก หลายคนก็ไม่รู้จัก นะแต่ถ้าพูดชื่อ เรื่องก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีเนี่ยอย่างเช่นคำสารภาพเนี่ย confession เนี่ยหลายคนอาจจะร้องอ๋อนี่ก็เป็นฝีมือของมินาโตะคานาเอะนะครับคดี ฆาตกรรมสโนไวท์ที่ไม่เกี่ยวคนแคระทั้ง7นะก็เป็น ฝีมือจากปลายปากกาของมินาโตะคานาเอะเช่นเดียวกันนะครับ เด็กสาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ หลายๆเรื่องนะที่อันนี้ก็คือที่ผมได้อ่านผ่านตาแล้วก็บางเรื่องก็ได้รับการ ทำเป็นภาพยนตร์บ้างซีรีส์บ้างนะครับก็ มีหลายเรื่องนะครับจุดเด่นของงานเขียนของมินาโตะคานาเอะจะเป็นแนวสืบสวนนะครับแล้วก็พูดถึงตัวละครหลักนะครับหรือตัวละครรองหรือตัวละครประกอบเนี่ยนะครับใน มิติที่ลึกนะครับโดยเฉพาะตัวละครหลักเนี่ยก็จะพูดถึงตัวละครที่มีจิตใจที่ ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับก็ลงรายละเอียดมีมุมมองที่ลึกซึ้งมีมุมมองที่ผู้อ่านเนี่ยสนใจว่าตัวละครที่จิตใจไม่ปกติเนี่ยเขาจะ ทำอะไรบ้างเขาจะทำอะไรที่ มันเป็น เรื่องที่ดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องไม่ดีหรอกนะครับเขาจะทำอะไรแปลกๆไหม นะครับในหลายๆเรื่อง ให้ความรู้สึกให้ความน่าติดตามในการ พูดถึงตัวละครเหล่านี้นะครับก็ทำให้ชื่อเสียงแล้วก็ความนิยมของนิยายของมินาโตะคานาเอะมีขึ้นมากในญี่ปุ่นแล้วก็ในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับถ้าใครเป็นนักอ่านก็คงจะทราบกันดีคราวนี้เรื่องที่เรามาพูดใน Broadcast หรือ โปรดฟังให้จบเนี่ยมันกลายเป็นว่าตอนที่ผมไปอ่านเนี่ยจะอ่านเนี่ยผมก็เล็งๆไว้แต่หน้าปกเนี่ยก็ค่อนข้างแปลกนะครับปกติเนี่ยนิยายของมินาโตะคานาเอะที่พิมพ์ในประเทศไทยก็จะมีสีหม่นๆอะไรอย่างนี้เนาะ นะครับก็เปรียบเทียบถึงเรื่องของการสืบสวนอะไรอย่างนี้แต่ เรื่องนี้กลับเป็นตรงกันข้ามสีเหลืองสดใส ภาพ อินโฟกราฟิกก็เป็นแนวนู่นนั่นนี่อะไรแบบดูมีความสดใสสดชื่นนะครับพอได้อ่านเข้าไปเรื่องราวกลับไม่ใช่เป็นเรื่องสืบสวนเลยแม้แต่น้อยนะครับเป็นเรื่อง แนว feel good นะครับ feel good แปลว่าอะไร feel good ก็คือเป็นแนวที่ รู้สึกดีนะครับ อ่านแล้วรู้สึกดีไม่มีเรื่องของปมลึกลับฆาตกรรมอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับแล้วเรื่องราวเป็นยังไงเรื่องราวมีอย่างนี้นะครับก็คือว่า ตัวละครนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นพระเอกของเราเนี่ยนะครับก็ เขามีความใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะเป็นนักวิ่งนะเขาก็รู้สึกว่าจะชื่อเคซุเกะนะ เคซุเกะโทษทีอยากเป็นนักวิ่งนะครับแต่การวิ่งของเขาเนี่ยวิ่งระยะสั้นก็ดี แต่วิ่งในเรื่องนี้ก็คือการวิ่งแบบนี้เรียกว่าเอคิเดงนะครับก็คือการวิ่งผลัดระยะไกลของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับก็เป็นกีฬาแบบหนึ่งแล้วกันไม่มีชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ในเรื่องเนี่ยเริ่มต้นจากตอนที่อยู่ม.ต้นนะครับเขาก็เป็นนักวิ่ง แล้วก็มีเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าเรียวตะอันนี้เป็นนักวิ่งที่เก่งกว่าเขาอีกอยู่ทีมเดียวกันแต่ว่า ก็แข่งในระดับจังหวัดก็ชนะไปแต่ว่า ในระดับที่จะต้องคัดตัวแทนเข้าไปแข่งในระดับประเทศเนี่ยพลาดไปนิดเดียวได้ที่2หรือเวลาไม่ถึงหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าเรียวตะที่เป็นนักวิ่งที่เก่งเนี่ย ไม่ได้ลงเนื่องจากสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ คราวนี้ ทั้งคู่เนี่ยเมื่อพลาดก็เลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปแก้ไขแก้ตัวกันที่ม.ปลายแล้วกันเพราะว่า2คนนี้น่าจะอยู่ถ้าเทียบ กับระบบในเมืองไทยก็น่าจะเป็นม.3 ณในเรื่องนะครับ ก็พอม.ปลายก็คือม.4 อะไรเงี้ยนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับผิดพลาดขออภัย ก็มีความหวังจะไปเข้าโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงทางด้านการกีฬาโดยเฉพาะเรื่องของการวิ่ง แต่ปรากฏว่า เคซุเกะ ประสบอุบัติเหตุ นะเข้าสอบได้ตั้งใจสอบเข้าได้ แต่ว่าประสบอุบัติเหตุก็เลยว่าไม่สามารถที่จะ ร่วมทีมกรีฑาหรือชมรมกรีฑาได้นะครับก็ เจ็บเข่าอะไรประมาณนี้นะ คราวนี้ ก็ต้อง อยู่ในโรงเรียนม.ปลายอย่างไม่มีจุดหมายตัวเคซุเกะก็บอกว่าไม่อยากจะเข้าชมรมอะไรก็ไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับชื่อมาซายะ มาซายะเนี่ย มีความมุ่งมั่น ที่จะเป็น คนเขียนบทละครวิทยุ ก็เลยชวนเคซุเกะ บอกว่าถ้านายเนี่ยไม่มีชมรมอะไรก็ลองไปเข้าอันนี้ดูนะชมรมกระจายเสียง ของโรงเรียนแล้วกัน นะกับฉันเนี่ยเพราะฉันอยากจะเป็นคนเขียนบทละครวิทยุ ก็ชวนเคซุเกะเคซุเกะก็ไปอย่างไม่ตั้งใจเพราะชีวิตก็อยู่ในม.ปลายอย่างไม่มีจุดหมายและเข้าสิ่งที่เขาตั้งใจไม่ได้ก็สรุปก็ไปอยู่ในชมรมนี้แล้วมาซายะก็บอกว่าที่เขาเลือกเคซุเกะ มาอยู่ในผลักดันให้มาอยู่ในชมรม Broadcast หรือชมรมกระจายเสียงเนี่ยเพราะว่า เขาอยากจะได้เสียงของเคซุเกะเนี่ย มาพากย์ตัวละครที่เขาเขียนบทขึ้นมานั่นเองเพราะว่าเสียงของเคซุเกะนั้นมีเอกลักษณ์พูดง่ายคือเสียงพระเอกนั่นเองนะเสียงดีนะก็เลยอยากจะให้มาเป็นหนึ่งใน คนพากย์เสียงตัวละครของมาซายะนั่นเองก็เลยชวนกันไปหลังจากนั้นก็ได้เจอเพื่อนอีกคนที่ชื่อว่าซากุระที่อยู่ในปีเดียวกันนะครับซากุระก็เป็นผู้หญิงเก็บตัวโดนเพื่อนกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยเนาะคราวนี้เขาก็มาอยู่ในชมรมก็เป็นรุ่นน้องก็มีรุ่นพี่อีก2ปีก็คือม.5 แล้วก็ม.6 ม.6 ก็จะแบบใกล้จบเขาก็มีโปรเจกต์ที่จะต้องเอาเรื่องราวไปแข่ง ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจริงจังนะแค่กระจายเสียงแค่ออกเสียง ทำละครวิทยุหรือทำสารคดีวิทยุก็สามารถมีการแข่งขันในระดับประเทศในระดับจังหวัดได้ในเรื่องก็จะเล่าถึงเส้นทางในการที่ พวกเขาเนี่ยในชมรมนี้เนี่ย นำพา เรื่องราวบทละคร คลิปอะไรพวกนี้ที่อัดเสียงอะไรพวกนี้นะครับไปแข่งขัน ในระดับจังหวัดระดับประเทศ ดูถึงความพยายามของเด็กๆความพยายามของเด็กม.ปลายดูถึงว่าเขามีความตั้งใจในการที่เขาจะเขียนบทออกมาอย่างไรมาซายะนี่เขียนบทเก่งมากในเรื่องเนี่ยนะครับแล้วก็พยายามที่จะปลุกปั้น เรื่องราวของเขาสะท้อนถึงสังคมที่เกี่ยวเรื่องของการบูลลี่ ที่อยู่ในโรงเรียนที่อยู่ในชั้นเรียนที่เพื่อนเขาเนี่ย ต้องเผชิญเนี่ย เขียนบทนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นชื่อเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องนี้ ก็ถูกนำเอามาทำเป็นเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปได้เรื่อยๆแต่ละขั้นตอนมันมีความบากบั่นมันมีความพยายามมันมีแรงจูงใจเรื่องโมทีฟเนาะ ให้ แต่ละตัวละครในเรื่องไม่ว่าจะเป็น ซากุระผู้หญิงเก็บตัว เคซุเกะผู้ชายที่ไม่ได้วิ่งแล้วก็ไม่มีจุดหมายมาซายะที่มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นนักเขียนบทเนี่ยมีการเจริญมีการเติบโตขึ้น แล้วก็ไปถึงจุดมุ่งหมายได้อย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยนะครับนิยายเรื่องนี้น่าสนใจมากน่าอ่านมากผมเชียร์นะครับถ้าเกิดใครเจอนิยายเล่มนี้ออกมาได้เป็นหลักปีแล้วนะครับแต่ว่าหนังสืออาจจะหายากนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีขายอยู่นะครับเล่มเหลืองๆโดยสำนักพิมพ์แพรวนะครับก็ ลองไปหาอ่านดูนะครับ แล้วตอนท้ายๆนี่แบบน้ำตา ไหลรินแต่ไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายมันปลื้มมันปลื้มนะไม่ได้เศร้านะมันปลื้มเพราะอย่างที่บอกมันคือ feel good นะครับยังไงก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ ให้กับท่านผู้ฟังเนาะโอเคครับสวัสดีครับ